เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชายแปลกหน้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำพุเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าลึกลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชคชะตาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องจริงยิ่งกว่าละครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลิปไวรัลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องฟังตอนกลางคืนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้างน้ำพุ ฉันนั่งอยู่ที่ขอบน้ำพุกลางสวนสาธารณะตอนเที่ยงคืน ลมพัดโชยเย็นเย็นจนปลายแขนชาขึ้นมาเป็นคลื่นเล็กพื้นรอบน้ำพุเปียกชื้นกลิ่นหินเก่าและตะไคร่น้ำลอยแตะจมูกไฟสีเหลืองกระพริบช้าเหมือนดวงตาที่กำลังกระพริบมองใครบางคน เสียงน้ำไหลซ้ำจังหวะเดิม ซาซาซาเหมือนกระซิบที่ไม่มีคำ ฉันเหยียดนิ้วลงไปใกล้น้ำหยดน้ำกระเด็นใส่ผิวทันทีเย็นแหลมเหมือนเข็มด้านหลังมีเสียงฝีเท้าหนักช้าใกล้ไม่เร่งแต่มั่นคงฉันหันไปมองเล็กน้อยชายคนหนึ่งยืนข้างเสาไฟเงาของเขาลากยาวผิดธรรมชาติบนพื้นเสื้อโค้ทสีดำของเขาดูชื้นชื้นทั้งที่ไม่มีฝน สายตาของเขาไม่ขยับจ้องมาที่ฉันตรงกลางหน้าเหมือนล็อกตำแหน่งไว้ฉันลุกขึ้นยืนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเหมือนมีมือบีบอยู่ข้างในอกเขาไม่พูดไม่ทักแต่รอยยิ้มค่อยโค้งขึ้นทีละนิดช้าราวกับวาดลงบนหน้าฉันสัมผัสได้ถึงความไม่สบายเหมือนอากาศรอบตัวถูกดึงความอบอุ่นออกไป เขาก้าวเข้ามา1 ก้าว 2 ก้าว 3 ก้าวจนพื้นน้ำขังสะท้อนหน้าของเขาชัดแต่ในเงาสะท้อนไม่มีดวงตามีเพียงความมืดกลวงฉันถอยหลังโดยไม่รู้ตัวส้นเท้าเหยียบก้อนหิน เกือบล้มเขาเอียงคอเล็กน้อยเหมือนกำลังฟังอะไรที่ฉันไม่ได้ยิน ฉันได้ยินเสียงหูอื้ออื้อจนเสียงน้ำพุหายไปชั่วขณะเหมือนโลกถูกกดปิดเสียงเขายกนิ้วชี้ขึ้นมาที่ริมปากผิวซีดจัดซีดเหมือนไม่เคยเห็นแสงจากนั้นเขาชี้ลงไปในน้ำพุเป็นท่าช้านิ่งเจาะจงตอนนั้นเองน้ำในน้ำพุหยุดไหลทันทีเหมือนถูกคำสั่งมองไม่เห็นสั่งตัดจบบทความเงียบกระแทกหูจนเจ็บฉันเห็นบางอย่างในน้ำเป็นใบหน้าไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของฉันมันเป็นใบหน้าที่กรีดปากกว้างกว้างผิดสัดส่วนมนุษย์ดวงหน้าขาวลอยขึ้นช้าค่อยๆหมุนจนสบตาฉันโดยสมบูรณ์เสียงน้ำพุระเบิดกลับมาดังลั่นซัดเสียงเหมือนกรีดร้องฉันสะดุ้งทั้งตัวขาแข็งมือสั่นชายคนนั้นยังยืนไม่ขยับแต่ตอนนี้เขาไม่มีใบหน้าเรียบเปล่าเหมือนหุ่นปูนเปียกน้ำฉันพยายามหายใจหายใจไม่เต็มปอดเหมือนมีน้ำหนักถ่วงลึกลงไปในลำคอสวนรอบตัวเริ่มดูบิดเบี้ยวเสาไฟเอียงต้นไม้สั่นทั้งที่ไม่มีลม ฉันกระพริบตาและภาพตรงหน้ากระชากเร็วเร็วอย่างไม่ทันตั้งตัวร่างของเขามาอยู่ตรงหน้าฉันแล้วใกล้จนได้ยินเสียงเนื้อผ้าชื้นขยับเสียดสีกลิ่นสาบน้ำเก่าฟาดเข้าจมูกแรง แรงจนอยากอาเจียนเขาก้มลงมาใกล้หู ปากที่ไม่มีหน้าแต่มีเสียง เสียงของเขาแห้งเย็น เหมือนกระจกถูกขูดครูดกับเหล็ก เขากระซิบเพียงประโยคเดียว ฉันรอมานาน ก่อนที่มือเย็นจัดของเขาจะวางลงบนไหล่ฉัน น้ำหนักกดจม จมเหมือนถูกดึงลงใต้น้ำ ไหล่ปวดหน่วง หน่วงจนขยับไม่ได้ ใบหน้าที่ลอยในน้ำยิ้ม ยิ้มกว้างขึ้นอีก กว้างจนเหมือนกำลังฉีกตัวเอง น้ำพุเริ่มไหลย้อนขึ้นฟ้า ขั้วเป็นเส้นสูงบาง เหมือนเส้นเลือดที่กำลังเต้น พื้นสั่นสะเทือนเบา เป็นระลอก ระลอกที่ค่อยๆแรงขึ้น ฉันพยายามร้องเรียกใครสักคน แต่ไม่มีเสียงหลุดออก มีเพียงความเย็นที่แผ่จากไหล่ ไหลลงตามกระดูก กระดูกทุกชิ้นเหมือนกำลังกรีดลั่นอยู่ข้างใน เขาบีบไหล่แรงขึ้น ทีละนิด ทีละนิด โดยไม่มีการรีบร้อน และน้ำพุก็ขยับเป็นจังหวะเดียวกับแรงกดของเขา อากาศแหลมหนาว สวนมืดลงชั่วพริบตา มือของเขายังคงอยู่ ความเย็นยังคงไหล ฉันยังยืนอยู่ และเขายังรอ ข้างน้ำพุ พร้อมบางอย่างที่ยังไม่จบในค่ำคืนเดิม กระบอกน้ำสูงเหนือหัวเริ่มแตกเป็นเส้นใหม่ เส้นที่ค่อยๆ คืบเข้ามาใกล้ตัวฉัน และใบหน้ากลวงๆในน้ำพุก็ยังหมุนช้า ไม้ยมก หมุนเพื่อมองฉันอีกครั้ง เหมือนกำลังเตรียมบอกอะไรที่หนักกว่านั้น น้ำพุไม่เคยหยุดอีก และสวนไม่เคยเหมือนเดิมหลังจากคืนนั้น ความเงียบจะกลับมาเสมอ ก่อนที่ความจริงบางอย่างจะเผยตัว และในความชื้นของหินน้ำพุ ยังมีเสียงหัวใจเต้นที่ไม่ใช่ของฉัน แต่เป็นจังหวะที่กำลังก้าวนำให้เรื่องนี้เดินต่อไปอีกขั้น ฉันรู้สึกได้ว่าเสียงหัวใจที่เต้นในหินนั้นกำลังเต้นช้าลง แต่ไม่ใช่หยุด มันเหมือนกำลังปรับจังหวะ ให้เข้ากับบางสิ่งที่กำลังจะเกิด หยดน้ำจากเสื้อโค้ทของเขา ยังคงไหลลงพื้น เป็นหยดหนักและเหนียว ไม่กระเด็น มันเหมือนหยดสีดำมากกว่าน้ำใส ฉันมองหยดเหล่านั้นอย่างสับสน มันลากเป็นเส้นบาง ไหลช้า เหมือนหนอนเลื้อยเงียบ มุ่งไปที่น้ำพุ ตรงกลางวงกลมของสหิน น้ำในอ่างยังหมุน หมุนช้า หมุนด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่เพราะแรงปั๊ม แต่เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น กวนมันจากข้างล่าง ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงเบา บางมาก เหมือนลมหายใจของใครบางคน ที่เหนื่อย เหนื่อยจนเกือบขาดใจ เสียงนั้นลอยลอดผ่านน้ำหมุน ขึ้นมาสัมผัสแก้วหูฉันเบาๆ ช้า สั่น ไม่ต่อเนื่อง ฉันกลืนน้ำลายยากขึ้น คอแห้ง ทั้งที่รอบตัวชื้นจนเย็น นิ้วมือของฉันเริ่มชา ชาจนรู้สึกเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง เหมือนนิ้วกำลังจอมหาย ทีละปล้อง ลงในอากาศที่แหลมหนาว ชายแปลกหน้าก้มลงมาอีก ไหล่ของเขาไม่มีแววชีวิต แต่เสียงของเขากลับแหลมชัดกว่าทุกสิ่งในสวน เสียงนั้นเสียดสีในความคิด ไม่ใช่แค่หู มันไม่อ่อนโยน มันไม่ถาม มันเพียงประกาศการมีอยู่ เขาพูดอีกครั้ง คราวนี้เป็นคำสั้น เทอมาแล้ว น้ำหมุนรุนแรงขึ้นกระทันหัน กระทันหันอย่างไม่ต้องเตือน ซัดขึ้นเหมือนตื่นโกรธ ผิวน้ำป่องเป็นลูกคลื่น คลื่นที่ไม่มีลมเป็นตัวผลัก คลื่นที่มาจากแรงดึง แรงดึงที่ก่อขึ้นเอง ใต้ก้นสระใบหน้าที่อยู่ในน้ำ เปลี่ยนลักษณะ ผิวขาวเริ่มแตกเป็นรอย เหมือนกระจกที่ถูกทุบจากด้านหลัง รอยแตกแผ่เป็นแผนที่เส้นเลือด แต่ไม่มีเลือด มีเพียงความกลวง จากปากที่กว้างเกินสัดส่วน มีเสียงเริ่มลอดออก เสียงที่ไม่เป็นภาษา เสียงครางต่ำ ต่ำจนเหมือนดินกำลังสั่น มันดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระแทกหน้าฉันเป็นแรงสั่น สั่นจนฟันเริ่มกระทบกันเอง โดยที่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันพยายามดึงไหล่ ดึงออกจากมือน้ำแข็งของเขา แต่ราวกับถูกตะปูตรึงกับความจริงนี้ ตรึงให้ชะงัก ห้ามปฏิเสธ ห้ามหนี ผ้าชื้นที่คลุมตัวเขา เริ่มขยับผิดทิศ ยกขึ้นช้า ทีละส่วน เหมือนควันหนักที่ไม่มีทิศทางชัด ไม่ใช่ลมพัด เหมือนมีสิ่งข้างในกำลังผลักมันขึ้นเอง พื้นรอบน้ำพุเริ่มเปลี่ยนโทนสี หินเทาเริ่มคล้ำจนดำสนิท สนิทราวกับดูดแสงจากทุกเงาในสวน ใบไม้บนพื้นกรอบทันที ไม่ใช่แห้ง แต่เหมือนแก่เกินร้อยปีในพริบตา หลอดน้ำที่พุ่งขึ้นฟ้า เริ่มโค้งลง โค้งช้า แต่แม่น แม่นเหมือนเส้นดิ่งของใครบางคน ที่กำลังเล็งปลายกระดูก ลงมาหาเป้าหมาย ครั้งแรกมันหยุดเหนือหัวฉัน ห่างเพียงคืบ คืบเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงแรงกดอากาศ จากสายน้ำบาง มีเส้นใหม่แยกออก เป็นฝอยเล็ก เล็กและแหลม แหลมเหมือนเส้นด้ายที่ทำจากน้ำแข็ง พุ่งขยายเป็นเครือข่ายดาวแตกกลางอากาศ ฉันได้กลิ่นโลหะ กลิ่นเหล็กเก่าผสมสนิม ทั้งที่ที่นี่เป็นเพียงสวนหิน เขายังพูด เสียงแห้งเย็นกดลง เธอเป็นคนสุดท้าย ฉันรู้สึกเย็นวาบจากฝ่าเท้า ไต่ขึ้นกระดูกหน้าแข้ง ขึ้นมาขบที่กระดูกสะบ้า กระดูกทุกชิ้นส่งเสียงในความรู้สึก เหมือนกำลังกรีดประสานกันเงียบ นิ้วเท้าชา เริ่มหนัก หนักราวกับเปลี่ยนเป็นตะกั่ว ถ่วงฉันให้แน่นกับพื้นสวน ที่ตอนนี้กลายเป็นสีดำสนิท เสียงน้ำไหลเริ่มเป็นจังหวะใหม่ ไม่ซ้ำ ไม่ปกติ ไม่เหมือนเสียงน้ำ มันเหมือนนับ 1 2 3 แต่ไม่มีตัวเลข มีเพียงแรงเต้นคล้องเข้ามาในความรู้สึก น้ำเริ่มลอยสูงขึ้น จากหมุน กลายเป็นลอย เหมือนแรงกดด้านล่างกำลังปลดปล่อยบางสิ่งให้ลุกขึ้นเอง จากผิวน้ำมืด มีบางอย่างค่อยๆ โผล่ไม่ใช่ลอย มันเหมือนกำลังดันตัวเองขึ้น ช้า มั่น โดยไม่สนใจเวลา มันเป็นวัตถุยาว ยาว โค้งเล็ก เหมือนกระดูกซี่ ที่ยังมีผิวหนังบางหุ้มไม่หมด ไม่สมบูรณ์ ไม่ถูกออกแบบ มันเพียงถูกทิ้งไว้ และถูกตื่นขึ้น มันโผล่ขึ้นต่อ กลายเป็นแขน แขนที่ไม่มีเนื้อเต็ม มีเพียงโครงของสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ หรือบางอย่างที่ใกล้เคียงมนุษย์ แต่ไม่ต้องการคำเรียกนั้น แขนเอื้อมขึ้นฟ้า นิ้วโครงยาว งอเล็ก เหมือนเรียก เรียกโดยไม่ต้องใช้เสียง ชายแปลกหน้าปล่อยมือจากไหล่ฉันช้า เหมือนเขารู้อยู่แล้ว ว่าจะไม่ต้องจับฉันไว้อีกต่อไป เขาขยับปากที่ว่างเปล่า พูดคำที่สั่นในหิน ถึงเวลา จากนั้นน้ำพุก็หยุดทุกสิ่งรอบตัว ไม่ใช่แค่การไหล มันเหมือนหยุดโลกของฉันไว้ เพื่อให้บางอย่างเดินต่อได้โดยไม่มีแรงต้าน แขนจากน้ำค่อยๆหักกลับ หักแบบไม่เจ็บ เพราะมันไม่มีเส้นประสาทให้เจ็บ มันหักราวกับเป็นเพียงการเปลี่ยนรูป เพื่อให้อยู่ในมุมที่มองฉันได้ชัดกว่าเดิม ใบหน้าที่แตกในน้ำพุ ยกขึ้นเหนือผิว ส่วนหัวโครงเริ่มตามขึ้นมา กระดูกกะโหลกขาว ขาวจนสะท้อนแสงไฟเหลืองที่เหลือเพียงน้อย เสียงครางต่ำจากปากกว้างแตกนั้น กลายเป็นคำสั้น สั้นมาก หนีไม่พ้น ไม่ใช่ประกาศ ไม่ใช่ขอร้อง มันเหมือนเพียงยืนยันกฎธรรมชาติใหม่ ที่ฉันถูกดึงมาอยู่ในนั้นแล้ว สวนยังคงเงียบ เงียบในรูปแบบที่มีเจตนา ไม่ใช่ไร้เสียง แต่เหมือนเสียงทั้งหมดถูกบีบอัดรวมเป็นจุดเดียว จุดที่กำลังรอปะทุ ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่ได้เจอเขาโดยบังเอิญ และน้ำพุก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อความสวยงาม ฉันยืนอยู่ตรงนั้น โดยร่างของฉันเองยังสั่นเตือนว่า นี่คือเพียงทางผ่านของบางสิ่งที่กำลังเริ่ม ไม่ใช่จบ น้ำหมุนใต้สระยังคงก่อตัวต่อ ก่อโดยไม่ต้องแนะนำตัว ก่อเพื่อดันความจริงบทใหม่ และฉันยังอยู่ที่ขอบเรื่องเล่า ที่กำลังจะหุบเข้ามาใกล้อีกครั้ง ใกล้กว่าคำเตือน ใกล้กว่าลมหายใจ ใกล้กว่าความทรงจำของเมื่อครู่ เสียงเต้นในหินยังคงเดินต่อ ไม่ใช่ของฉัน แต่กำลังนำจังหวะต่อไปของเรื่องนี้ ให้ก้าวต่อโดยไม่มีการหยุดรอ ฉันหลับตา ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะไม่มีสิ่งใดให้มองได้อีก ความเย็นยังคงเกาะอยู่ที่ผิว แต่ความกลัวเริ่มแปรสภาพเป็นความเข้าใจ ฉันหายใจลึกครั้งแรกของคืนนี้ ลึกจนเหมือนฉันได้อากาศของตัวเองคืนมา เสียงน้ำพุเริ่มไหลตามปกติอีกครั้ง เบา นิ่ง ไม่เร่งเร้า โลกถูกปลดจากการหยุดเวลา และยอมให้ฉันกลับสู่จังหวะของมนุษย์อีกครั้ง ฉันลืมตา ชายแปลกหน้าไม่อยู่แล้ว ไม่มีเงาลากยาว ไม่มีผ้าชื้น ไม่มีร่างเปล่า แสงไฟยังคงกระพริบเหมือนเดิม ไม่ใช่ดวงตา เป็นเพียงหลอดไฟที่ใกล้หมดอายุ พื้นหินยังเปียก แต่เป็นน้ำใสธรรมดา ไม่ดำ ไม่เหนียว ไม่คลาน สนามในน้ำพุไม่หมุนอีกต่อไป มันสะท้อนใบหน้าฉันอย่างซื่อสัตย์ และดวงตาฉันยังอยู่ครบ ฉันยืนมองมันเงียบๆ จนความทรงจำเมื่อครู่หดตัวเล็กลง เหมือนความฝันที่ไหลออกจากนิ้วเมื่อพยายามจับ แต่ไม่เคยหายไป ฉันได้ยินเสียงบางอย่างอีกครั้ง เบามาก เหมือนคำอำลาที่ตั้งใจเว้นระยะ เพื่อไม่ให้ฉันตกใจซ้ำ ไม่ใช่เสียงจากน้ำ ไม่ใช่เสียงจากสวน เป็นเสียงในหัวใจฉันเอง ที่กลับมาเต้นตามปกติ 1 2 3 ครบจังหวะ คำพูดยังสะท้อนในความคิดฉัน ฉันรอมานาน เธอเป็นคนสุดท้าย แต่ตอนนี้คำเหล่านั้นไม่ใช่กับดัก มันเป็นข้อความ ฝากไว้ให้ใครสักคนที่กล้าทบทวนตัวเองในคืนที่มืดที่สุด ฉันก้าวถอยออกจากขอบน้ำพุ ไม่หนี ไม่รีบ แต่เลือกเดินด้วยเท้าของตัวเอง หยดน้ำจากไหลแห้งไปแล้ว เหลือเพียงความหนักขององค์การได้รู้ ว่าบางการพบเจอไม่ได้ทำให้เราหายไป แต่ทำให้เราตื่น ตื่นในแบบที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครอธิบาย แต่รู้ชัดด้วยความรู้สึกของตัวเอง สวนไม่สั่นอีก ต้นไม้ไม่เบี้ยว หินไม่พูด น้ำไม่เรียก ชายแปลกหน้าไม่ต้องการร่าง เขาต้องการเป็นจุดเปลี่ยน ที่ปรากฏเพียงครั้งเดียว และจากไปโดยไม่รับคำขอบคุณ ไม่ต้องการเครดิต ไม่ต้องการคำเล่าเพิ่ม เขามาเพื่อให้ใครบางคนจำว่าความกลัวมีวันหมดอายุ แต่ความกล้าที่เกิดหลังความกลัว จะอยู่ได้นานกว่านั้นเสมอ ฉันหยุดเดิน ห่างจากน้ำพุหลายเมตร หันกลับไป น้ำพุยังอยู่ ไหลเรื่อยๆอย่างสงบ เหมือนมันทำเช่นนี้มาหลายสิบปี และจะทำต่อไปอีกหลายสิบปี อาจมีคนอื่นมานั่งข้างมันอีก อาจมีคนอื่นได้เจอคำถามจากน้ำของตัวเอง อาจมีคนอื่นตกใจ หรือไม่สบายใจ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นคนสุดท้ายของเขา เพราะแต่ละคนมีน้ำพุของชีวิต และคนแปลกหน้าของโชคชะตา ในเวลาที่ต่างกัน คืนนี้มันเป็นของฉัน และฉันผ่านมันมาได้ ไม่สวยงามแบบเทพนิยาย แต่สวยงามแบบมนุษย์ที่ยังสั่นได้ ยังเจ็บได้ ยังกลัวได้ และยังลุกขึ้นเดินได้ โดยไม่หายไปในเงาของใคร ลมพัดเย็นอีกครั้ง แต่ฉันไม่ชาแล้ว ฉันรู้แล้วว่าเย็นแค่แต่ผิว ไม่ถึงกระดูก ฉันยิ้มช้าๆของตัวเอง ไม่ต้องโค้งมาก ไม่ต้องกว้างผิดสัดส่วน แค่พอให้โลกเห็น และที่สำคัญ ฉันยิ้มโดยไม่ต้องกลัวคำตอบของความมืดอีก เพราะตอนนี้ฉันรู้แล้ว คนแปลกหน้าที่น่ากลัวที่สุด บางครั้ง คือคนที่ทำให้เราเห็นตัวเองชัดที่สุด เมื่อแสงหมดลง และเสียงรอบตัวเงียบพอที่จะฟังใจตัวเอง เขาคงไม่กลับมาอีก ไม่ใช่เพราะเรื่องจบ แต่เพราะหน้าที่ของเขาสมบูรณ์แล้ว น้ำพุไหลต่อ ฉันเดินต่อ ชีวิตเดินต่อ และคืนที่เคยหยุด สุดท้ายก็ทำหน้าที่เพียงหนึ่งอย่าง ให้ฉันเริ่มใหม่ ในเช้าที่ไม่มีใครรู้ ว่าฉันเคยยืนช็อกอยู่ข้างน้ำพุ กับคนที่ไม่มีใบหน้า นอกจากตัวฉันเอง